สวัสดีครับพบกับเราช่องพายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ นี่ผมก้อนลิงครับมาเป็นมือกล่องแทนคนอ้วนครับ คนอ้วนเพิ่นติดธุระบ่ทันว่างครับ นี่ครับมาเมืองพังหนองสมครับ กิน อ้อยครับ กินอ้อย ผสมกับหญ้าพริกครับ กินหญ้าพริกแล้วก็มากินอ้อยครับ ครับยืนกินสบายเลยครับ อาหารหวานครับ ควนเป็กเพิ่นก็ได้เอาลงน้ำแทนควนตาแล้วครับ ลงน้ำพร้อมพายภูผากับพังโบวีครับ นี่ครับป่าหญ้าครับงามงาม อุดมสมบูรณ์ครับกินเต็มที่แล้วครับ ครับพังดอกเมยครับกำลังย่างมา ครับพาไปเมืองพังดอกเมยครับ เอาไปใส่เนาะครับเนาะ
เอาไปลงน้ำครับไปกินน้ำครับ
กินน้ำ
ครับผมเอา
นี่ครับดอกเมยมาอยู่ป่าพี่ๆครับ
เอา
ครับห้องหาพี่ๆแล้วครับ
มาครับมา
ครับ
ตามผมครับผมมา
ไปเมืองดอกเมยกินน้ำครับ เมยเป็นกระยามไปกินน้ำครับ เอาสิไปหาพังหนองสมครับ นี่ครับ กลางๆนี้มีแต่หญ้าเลยครับพี่น้อง หญ้าเต็มไปหมดเลย มีแต่หญ้าอุดมสมบูรณ์ครับ ครับพังสมโอห้องยืนกินอ้อยครับ กินอ้อยหมดเพิ่นจังสิไปกินหญ้า พริกครับ อยู่นี่น้ำเพิ่นก็กินดีหญ้ากินดีครับพี่น้อง อ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ดีครับ ครับมึงเพิ่นได้ยินเสียงหยังเนาะ ก็อาจจะได้ยินเสียงรถไถนี่เลยครับเด้อเพิ่น ตัดไม้อยู่ข้างๆนี่ครับ เพิ่นตัดไม้ยางพาราเพิ่นครับ ทำสวนเพิ่น อาจจะมีเสียงรบกวนเนี่ยครับ นี่ครับ หลังจากได้ควรไปกันลงน้ำแล้วก็มาผูกกินหญ้า ข้างๆหม่องคนนอนครับยามยามเว้นเราผูกข้างๆคนครับพอได้มึงครับนี่ครับ ซุ่มเฮามีกระท่อมหลบแลหลบฝนครับ กระท่อมของ สวนเพิ่นครับ หม้องพัก ครับ กินข้าวยามเที่ยงยามหยังก็ได้นั่งอยู่กระท่อมนี่แหละครับ ซุ่มเฮา กัดผูไว้ไกลๆคนครับ พอได้มึงได้แยงยามเว้นครับ ครับ เอามาเมืองไทยหนองสมครับ นี่ครับ อ้วนดีครับ น้ำเว้นเพิ่นก็สิอยู่ห่มเนี่ยครับ น้องสมนี่ผูกโซ่ยาวด้วยครับ นี่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีบ่มีหม้อง หาหม้องที่จะพร้อมยากครับพี่น้อง อ้วนเต็มกระลือปานรถถังหมดแล้วครับ รถซ้ำรถถังอีก คันหนึ่งหมดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ยืนกินอ้อยอย่างสบายใจเลยครับน้องสมเฮา มึงบันทายน้องสมไปเรื่อยๆครับ นี่ครับบริเวณข้างๆก็มีแต่หญ้าเลยครับ เฮาสิเลือกผูกแต่หม้องป่าไม้ห่างๆครับพี่น้องเพื่อรักษาป่าไม้บ่ให้เพิ่นล้มต้นไม้ เอามาอยู่นำเพิ่นเราก็ต้องทำตามกฎระเบียบเพิ่นครับเพิ่นขอว่าบ่ให้ช้างล้มต้นไม้ก็ เราก็พยายามบ่ให้ล้มครับ นี่ครับ มีแต่หม้องงามๆครับหญ้านี่ หม้องนี้ก็น้องสมเพิ่นก็สิ ผูก มื้อนี้ยามเว็นครับ ให้เพิ่นย่างกินหญ้าพริก นี่ครับ ส้มโอ ดอกไม้ กินน้ำแล้วแล้วครับกำลังย่างมากครับพี่น้อง นี่ครับมึงบันไทยกันจะชัดครับ นี่ครับอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับพี่น้อง ครับไปเมืองน้องดอกไม้ครับว่าจะปลูกไสครับ ครับดอกไม้กินน้ำแล้วก็ไม่ผูกครับ ครับ พ่อมอก็ได้เอาอ้อยมาให้กินน้ำครับ นี่ครับ เพิ่นก็สิเลือกกินอ้อยก่อนครับกินอ้อยเบิดเพิ่นก็จั่งสิกินหญ้าครับ ครับอ้วนขึ้นแห้งแล้วครับดอกไม้ อยู่ป่า นี่ครับดอกไม้เฮากินอ้อย ฝากินฝาอ้วนฝาใหญ่เด้ออีหล่าเอ้ย ฝาใหญ่ท่านวีพีฝาอ้วนท่านวีพีครับดอกไม้นี่อยู่ป่านี่ กินหญ้าเพกนี่สิกินน้ำดีครับพี่น้อง ว่าหญ้าเพกนี่ กินแล้วทำให้ทำให้กินน้ำดีครับ หอบอ้อยหนีผมแล้วครับ เอาตูดมาโชว์นะครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ หลังจากดอกไม้กินน้ำแล้วครับ ครับ ควานเพิ่นก็ได้ไปเอาอ้อยมาให้กินนี่แหละครับ ให้ดอกไม้กินคักแต่น้อ
ครับผม
กินคักๆเลยครับอ้อยพอกินฝอใหญ่ท่านมูครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากช่องพลายภูผาพังโบวีน้ำในเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ผมด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ